คัมภีร์วิถีเซียน ภาคแดนเซียน ตอนที่48ลักพาตัว อย่ามัวแต่เหลียวซ้ายแลขวาเจ้ามีเวลาเพียง5 ลมหายใจเท่านั้น ในเวลานี้เสียงของปรมาจารย์เซียนทงซูนพลังซูนดังกังวานขึ้นมาจากเบื้องบนราวกับเสียงฟ้าร้องทำให้ฟางผานอดใจเต้นรัวไม่ได้รีบข่มใจตั้งสติมองไปรอบด้านแต่ทิวทัศน์ที่ปรากฏแก่สายตาล้วนไม่เห็นอันใดดูเวิ้งว้างว่างเปล่าราวกับไม่มีที่สิ้นสุด แต่ทันใดนั้นฟางผานราวกับรู้สึกได้ถึงบางอย่างพลันก้มศีรษะลงจึงเห็นว่าใต้ฝ่าเท้าของตนเองมีเส้นโลหิตสีทองจางๆทอดยาวลงไปยังพื้นน้ำเบื้องล่าง ฟางผานเพ่งสายตามองอย่างตั้งใจจึงพบว่าใต้ผิวน้ำมีเงาร่างสีน้ำเงินร่างหนึ่งปรากฏขึ้นมาอย่างเลือนลางคลุมเครือคล้ายอยู่ใกล้และคล้ายอยู่ไกลดูเหมือนแจ่มชัดและดูพร่ามัวในเวลาเดียวกัน ฟางผานพยายามเพ่งมองให้เห็นชัดเจนขึ้น แต่ก็ไม่สามารถทำได้จึงย่อตัวลงแต่ยามที่จุ่มศีรษะลงไปในน้ำเพื่อหาคำตอบทันใดนั้นเส้นโลหิตที่อยู่ใต้ฝ่าเท้ากลับพร่ามัวสลายตัวหายไปทันทีฟางผานผงะไปเล็กน้อยก่อนที่จะทันได้คิดสิ่งใดทิวทัศน์รอบข้างพลันบิดผันแปรเปลี่ยนไป เมื่อฟางผานกลับมารู้สึกตัวอีกทีก็พบว่าตนเองนั้นยังคงยืนอยู่ข้างโถสำริดกำลังก้มตัวสองมือจับขอบโถอยู่เมื่อมองลงไป จึงเห็นว่าของเหลวในโถยังคงเป็นสีดำราวน้ำหมึกทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อครู่นี้ราวกับความฝันก็ไม่ปาน เสียงอันแผ่วเบาของปรมาจารย์ทงซูดังขึ้นมาบอกข้ามาหน่อยว่าเจ้าเห็นสิ่งใด ฟางผานส่ายศีรษะบอกเล่าถึงสิ่งที่ตนได้พบเห็นออกมาผู้เยาว์รู้สึกละอายใจดูเหมือนข้าจะไม่สามารถมองเห็นอันใดได้ชัดเจนนักเพียงรู้สึกว่าร่างของคนผู้นั้นคล้ายอยู่ใกล้คล้ายอยู่ไกลค่อนข้างพร่ามัวมองเห็นได้ไม่ชัดเจนนัก หลังจากปรมาจารย์เซียนทงซูขบคิดเล็กน้อยจึงกล่าวออกมานี่เรียกว่าคนในมองเห็นไม่ชัดเจนคนนอกกลับเห็นชัดเจนกว่าสิ่งที่ปรากฏขึ้นในโถชะตาฟ้านั้นเป็นไปได้มากกว่าครึ่งว่าเจ้าข่าองค์หยดโลหิตนี้อาจไม่ได้อยู่ในดินแดนเซียนเป่ยหานในขณะนี้แต่อาจซ่อนตัวเร้นกายอยู่ที่ดินแดนเซียนอื่นหรือไม่ก็โลกเบื้องล่างในสังกัดดินแดนเซียนใดสักแห่ง เมื่อได้ยินเช่นนี้ฟางผานจึงอดไม่ได้ที่จะถามรายละเอียดเพิ่มเติมท่านปรมาจารย์สามารถบ่งบอกเพิ่มเติมอีกสักหน่อยได้หรือไม่ว่าคนผู้นั้นหลบซ่อนตัวอยู่ที่ดินแดนเซียนใดหรือโลกเบื้องล่างที่ใด ปรมาจารย์ทงซูตวาดออกมาด้วยความไม่พอใจเหลวไหลเจ้าพูดอย่างกับว่าดินแดนเซียนนี้มีจำนวนเพียงหยิบมือเดียวเหมือนกับโลกเล็กๆเบื้องล่างเหล่านั้นก็ไม่ปานไม่มีสัญลักษณ์ร่องรอยใดๆมีแต่หยดเลือดเพียงหยดเดียวก็สามารถค้นหาคนได้อย่างง่ายดายกระนั้นหรือ เมื่อเห็นเช่นนี้ฟางผานจึงรีบกุมมือคำนับขอโทษเป็นผู้เยาว์ที่หุนหันวู่วามขอให้ท่านปรมาจารย์โปรดยกโทษให้อย่าได้ตำหนิ ครู่ต่อมาภายนอกยอดเขาเขียวขจี ฟางผานยืนเอามือไพล่หลังอยู่กลางอากาศแววตาเยียบเย็นสีหน้าขุ่นมัวอึมครึม ฮึมต่อให้เจ้าวิ่งหนีไปจนสุดล่าฟ้าเขียวข้าก็จะบดขยี้เจ้าเป็นหมื่นชิ้น ขณะที่พูดฟางผานก็เอื้อมมือไปหยิบแผ่นสื่อสารออกมาจากข้างเอวขยับปากไร้เวทและพึมพำเสียงตำสางสมาบทจากนั้นจึงใช้มือข้างหนึ่งชี้ไปที่กลางหว่างคิ้วของตนเองแล้วดึงบางอย่างออกมาในฉับพลันม่านแสงสายหนึ่งพลันปรากฏขึ้นบนฝ่ามือของฟางผาน บนม่านแสงนั้นฉายภาพของบุรุษหนุ่มร่างสูงใหญ่หน้าตาธรรมดาสามัญสวมชุดครามผู้หนึ่งจากนั้นฟางผานโบกมือคราหนึ่งม่านแสงบนมือพลันหดตัวและเลือนหายเข้าไปในแผ่นสื่อสาร หลายวันต่อมาทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของแคว้นเฟิงภายในหุบเขาลึกของภูเขาแห่งหนึ่งที่เต็มไปด้วยเมฆหมอกหนาทึบปกคลุมอยู่ชั่วนาตาปี ได้ยินเสียงปะทะกันดังกึกก้องและเสียงอาวุธเวทกระทบกันดังเกรียวกราวออกมาเป็นระลอกจากภายในม่านหมอกหนาทึบ ทันใดนั้นเองพลันเกิดเสียงตูมดังสนั่นออกมาหมอกหนาทึบพลันแตกกระจายในทันใดจากนั้นก็มีประกายแสงสีเขียวสายหนึ่งพุ่งทะยานออกมาจากด้านใน ภายในประกายแสงนั้นเป็นดารุณีน้อยสวมชุดเขียวนางหนึ่งป้ายหยกเขียวสามป้ายส่องประกายเจิดจ้าหมุนวนอยู่รอบกายมีกระสวยหยกสีเขียวอยู่ใต้ฝ่าเท้า ดารุณีน้อยหน้าตางดงามฟันขาวสะอาดผู้นี้ก็คือหลิวเล่อเอ๋อ หลิวเล่อเอ๋อยังบินจากไปได้ไม่ไกลเท่าใดนักหมอกหนาทึบในหุบเขาพลันม้วนตัวปะทุขึ้นอย่างรุนแรงประกายแสงห้าสายพลันพุ่งติดตามมาจากด้านในอย่างกระชั้นชิดประกายแสงทั้งห้าล้วนไม่ธรรมดาทั้งหมดล้วนเป็นผู้บำเพ็ญเพียรระดับก่อกำเนิดห้าคน แม้ว่าหลิวเล่อเอ๋อจะพยายามเร่งกระสวยใต้ฝ่าเท้าด้วยกำลังทั้งหมดที่มีแต่ความเร็วในการหลบหนีของนางก็ยังคงช้ากว่าอีก 2-3 คนที่อยู่ด้านหลังอยู่เล็กน้อย ในช่วงเวลาสั้นๆระยะห่างระหว่างทั้งสองฝ่ายก็ลดลงมาเหลือน้อยกว่า30 จั้งแล้ว หลิวเล่อเอ๋อพลันโบกมือไร้เวทหยุดยั้งกระสวยบินลงพร้อมทั้งตะโกนถามกลับไปทางด้านหลังพวกเจ้าที่แท้แล้วเป็นผู้ใดเหตุใดจึงไล่ตามข้าอย่างไม่ลดละเช่นนี้ เมื่อประกายแสงสีดำดวงแรกหยุดยั้งลงบุรุษร่างกำยำมีหนวดเคราผู้หนึ่งพลันปรากฏตัวขึ้นสายตาชำเลืองมองไปที่กระสวยบินที่อยู่ใต้ฝ่าเท้าของหลิวเล่อเอ๋อแววตาละโมบฉายชัดในดวงตาโดยไม่ซ่อนเร้นหัวเราะเหอเหอ เหอเหออย่าได้ถามในสิ่งที่ไม่ควรถามหากรู้ความก็จงให้จับตัวเสียแต่โดยดีจะได้ไม่ต้องบาดเจ็บจนเสียเลือดเนื้อ ประกายแสงอีกสี่ดวงพลันกระจายตัวออกเป็นสองส่วนตีโค้งขนาบสองข้างซ้ายขวาโอบล้อมหลิวเล่อเอ๋อเอาไว้ตรงกลางเมื่อประกายแสงจางหายไปร่างทั้งสี่ก็ปรากฏขึ้นมาทั้งสี่เป็นบุรุษชราหน้าแดงสตรีสาวในชุดสีม่วงและบุรุษหนุ่มชุดดำสองคนที่มีรูปร่างหน้าตาเหมือนกันทุกประการราวกับเป็นฝาแฝดกัน หลิวเล่อเอ๋อชำเลืองมองคนทั้งห้าด้วยสายตาเย็นชาใช้คนมากข่มเหงคนน้อยพวกเจ้าคิดว่าศิษย์สำนักอัคคีเหมันเช่นข้าสามารถรังแกกันได้อย่างง่ายดายเช่นนั้นหรือ บุรุษชราหน้าแดงตะโกนเสียงต่ำชายเสื้อพลันสั่นไหวอย่างรุนแรงผู้บำเพ็ญเพียรระดับหลอมปราณตัวเล็กๆเช่นเจ้าแต่กลับปากดีไม่น้อยเลยจริงๆถ้าเช่นนั้นลองลิ้มรสพลังของผู้เฒ่าเช่นข้าก่อนก็แล้วกัน ประกายแสงสีแดงฉานสว่างวาบวงแหวนสีแดงพุ่งออกมาจากมือจากนั้นจึงแปรเปลี่ยนเป็นเงาสีแดงขนาดใหญ่หมุนคว้างไปทางหลิวเล่อเอ๋อ นอกจากบุรุษมีหนวดเคราแล้วอีก3คนที่เหลือต่างคนต่างก็หยิบอาวุธเวทของตนออกมาร่ายเวทประกายแสงสีสีโจมตีใส่หลิวเล่อเอ๋อมาจาก3ทิศทาง หลิวเล่อเอ๋อมีสีหน้าเคร่งขรึมจริงจังอยู่บ้างแต่นางเองก็ได้เตรียมการบางอย่างไว้ล่วงหน้าแล้วสองมือโบกไหวไปมาพร้อมทั้งขยับปากรายเวทพึมป้ายหยกเขียว3ป้ายที่หมุนวนอยู่รอบกายพลันเร่งความเร็วและขยายใหญ่เพิ่มขึ้นหลายเท่าในทันทีจนแปรเปลี่ยนเป็นเงาโล่ปกคลุมอยู่รอบกายปกป้องคุ้มครองหลิวเล่อเอ๋อไว้ตรงกลาง บึ้มเสียงดังสนั่นประกายแสงเจิดจ้าสี่สายระเบิดออกมา ประกายแสงบนโล่หยกเขียวสั่นไหวอย่างรุนแรงได้ยินเสียงแตกร้าวดังออกมาประกายแสงบนพื้นผิวของโล่หยกเขียวอับแสงหม่นมัวลงอย่างมากแต่ยังคงฝืนต้านทานการโจมตีของทั้งสี่เอาไว้ได้เรื่องนี้ทำให้คนทั้งห้าประหลาดใจเป็นอย่างยิ่งรวมถึงบุรุษมีหนวดเคราด้วย ที่นี่ไม่สมควรอยู่นานไปต้องรีบสู้รีบจบโดยเร็วระวังอย่าทำร้ายนางจนถึงแก่ชีวิต หลังจากบุรุษมีหนวดเคราออกคำสั่งด้วยน้ำเสียงทุ้มหนักแล้วก็ยกมือขึ้นข้างหนึ่งเหวี่ยงวัตถุในมือออกไปหลังจากหมุนติ้วอยู่ครู่หนึ่งวัตถุนั้นก็แปรสภาพเป็นอิทยักษ์สีดำขนาดหลายสิบจ้างจากนั้นก็เข้าร่วมวงต่อสู้ด้วยอีกคน เมื่อผู้บำเพ็ญเพียรระดับก่อกำเนิดทั้งห้าลงมือพร้อมกันการโจมตีจึงดูเดือดรุนแรงมากยิ่งขึ้นประกายแสงบนพื้นผิวของโล่หยกเขียวจึงอับแสงลงอย่างรวดเร็ว แต่ก่อนที่โล่หยกเขียวจะพังทลายลงไปหลิวเล่อเอ๋อพลันยกมือข้างหนึ่งขึ้นมาอย่างใจเย็นไม่รีบร้อนโยนผ้าไหมสีขาวอมม่วงอาวุธเวทอีกชิ้นหนึ่งออกไประดับของอาวุธเวทชิ้นนี้ดูเหมือนจะสูงกว่าป้ายหยกเขียวก่อนหน้านี้ ผ้าไหมสีขาวหมุนวนช้าๆอยู่เหนือศีรษะของหลิวเล่อเอ๋อภายใต้การกระพริบวูบวาบของปราณวิญญาณประกายแสงสีขาวพิสุทธิ์ปรากฏขึ้นมาชั้นแล้วชั้นเล่าก็เกิดเป็นม่านแสงวงกลมสีขาวโอบล้อมร่างของหลิวเล่อเอ๋อเอาไว้ตรงกลางอีกครั้งจนมองเห็นเงาร่างได้อย่างเลือนราง ทั้งห้าคนทั้งตื่นตระหนกและมีโทสะอยู่ในใจเห็นได้ชัดว่าทั้งหมดไม่คาดคิดว่าผู้บำเพ็ญเพียรระดับหลอมปราณผู้หนึ่งจะมีอาวุธเวทชั้นสูงมากมายถึงเพียงนี้ อย่างไรก็ดีเห็นได้ชัดว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่คนทั้งห้าร่วมมือกันแต่ละคนต่างก็ไล่เวทเพิ่มความแข็งแกร่งของพลังปราณเข้าไปในอาวุธเวทของตนเองในเวลาเดียวกันโดยไม่ได้นัดหมาย ตูมเสียงดังกึกก้องไปทั่วทุกสารทิศ ทันใดนั้นม่านแสงสีขาวสั่นกระเพื่อมอย่างรุนแรงแต่ผ่านไปสักพักหนึ่งก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะพังทลายแตกสลายลงไป ส่วนหลิวเล่อเอ๋อที่อยู่ภายในม่านแสงสีขาวหลังจากที่กลืนโอสถเพิ่มพลังปราณเข้าไปอย่างเร่งรีบแล้วสองมือยังคงโบกมือไร้เวทไม่หยุดยั้งใบหน้าเล็กๆมีสีหน้าเคร่งเครียดในใจยิ่งรู้สึกกระวนกระวายมาก่อขึ้นนี่เป็นครั้งแรกที่นางเผชิญหน้ากับศัตรูหลายคนที่มีระดับการบำเพ็ญเพียรสูงกว่านางตามลำพังเพียงคนเดียว การที่นางสามารถสังหารเจียเหรินที่อยู่ในระดับเทพแปลงได้ในตอนนั้นก็เป็นเพราะวิหกเพลิงจิงเหยียนที่หานลี่ได้มอบให้นางไว้ใช้สอยเป็นการชั่วคราวและผนึกไว้ในร่างของนางด้วยวิธีการที่พิเศษเฉพาะหากนางไม่ได้กินโอสถเพิ่มพลังปราณไว้ล่วงหน้าเพื่อกระตุ้นพลังของวิหกตัวนี้ได้อย่างสมบูรณ์แล้วล่ะก็คงเป็นไปไม่ได้ที่จะสามารถสังหารเจียเหรินให้สิ้นชีพได้ด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว สาเหตุที่นางสามารถเอาตัวรอดมาได้จนถึงตอนนี้ต้องขอบคุณหานลี่ที่มอบบรรดาอาวุธเวทและโอสถปราณทั้งหลายเหล่านี้ให้นางไว้ป้องกันตัวกรณีที่อาจเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นมาก่อนที่หานลี่จะจากไปแต่ถึงกระนั้นสถานการณ์ของนางยิ่งมาก็ยิ่งเลวร้ายลงทุกที ไม่ได้ข้าต้องไม่มีเหตุอันใดเกิดขึ้นข้ารับปากพี่ชายไว้แล้วว่าข้าจะปกป้องตัวเองให้ดี หลิวเล่อเอ๋อกัดฟันแน่นแววตาเป็นประกายขึ้นมาบนใบหน้าที่ซีเซียวทันใดนั้นนางยกแขนซ้ายขึ้นแล้วโบกมือร่ายเวทวงเวทสีเงินลึกลับที่แขนซ้ายพลันสว่างวาบขึ้น พร้อมกับเสียงร้องดังกังวานวิหกเพลิงสีเงินตัวหนึ่งที่มีขนาดเล็กกว่าก่อนหน้านี้เล็กน้อยพลันปรากฏออกมาจากแขนซ้ายของหลิวเล่อเอ๋อกางปีกโผบินออกจากม่านแสงไปยังทิศทางหนึ่งในพริบตา ฟู่ฟู่สองเสียงดังขึ้นแทบจะในเวลาเดียวกัน อะนี่มันคืออันใดกัน ไม่ ท่ามกลางเสียงกรีดร้องโหยหวนด้วยความหวาดกลัวของบุรุษหนุ่มชุดดำทั้งสองเปลวเพลิงสีเงินพลันอบล้อมทั้งสองไว้ในทันที ภาพนี้เกิดขึ้นอย่างกระทันหันจนอีกสามคนที่เหลือยังไม่ทันได้มีปฏิกิริยาอันใดบุรุษหนุ่มชุดดำทั้งสองถูกเผากลายเป็นเถ้าถ่านไปต่อหน้าต่อตาคนทั้งสามก่อนที่วิญญาณแรกกำเนิดจะทันหลบหนีไปได้ทำให้วิญญาณแรกกำเนิดของทั้งสองคนสูญสลายหายไปจากโลกนี้ตลอดกาล ถัดจากนั้นเพียงชั่วครู่ร่างของบุรุษชราหน้าแดงพลันเปล่งประกายสีเงินขึ้นมาทั่วทั้งร่างถูกเปลวเพลิงสีเงินกลืนกินพลังปราณคุ้มครองกายล้วนไร้ประโยชน์ไม่มีโอกาสแม้แต่จะเปล่งเสียงกรีดร้องออกมา ในตอนนี้เองบุรุษมีหนวดเคราและสตรีสาวชุดม่วงจึงได้สติรู้สึกตัวในที่สุดในใจเต็มไปด้วยความหวาดหวั่นพรั่นพรึงอย่างสุดแสนต่างคนต่างหันหลังกลับแยกย้ายกันหลบหนีไปโดยไม่เอ่ยอันใดออกมาสักคำในระหว่างคนทั้งสองบุรุษมีหนวดเครามีพลังบำเพ็ญเพียรสูงกว่าสตรีชุดม่วงอยู่เล็กน้อยความเร็วในการหลบหนีจึงเร็วกว่า แต่วิหกเพลิงสีเงินกลับไม่ได้ให้โอกาสแก่คนทั้งสองเลยแม้แต่น้อยมันโฉบลงมาราวกับสายฟ้ากลายเป็นแสงสีเงินพร่าเลือนไล่ตามไปในทันทีเพียงชั่วพริบตาก็พุ่งผ่านไปไกลหลายร้อยจ้างทะลุแผ่นหลังของสตรีสาวชุดม่วงทำให้นางกลายเป็นลูกบอลไฟร่วงหล่นลงไป อาจารย์ช่วยด้วย ไม่นานหลังจากนั้นเสียงกรีดร้องอันน่าสมเพชของบุรุษมีหนวดเคราพลันหยุดลงกระทันหันร่างของบุรุษมีหนวดเคราจมหายไปในเปลวเพลิงสีเงินโดยไร้ซุ้มเสียง แสงสีเงินบินวนอยู่ในที่ห่างไกลคราหนึ่งหลังจากนั้นก็บินย้อนกลับมาพุ่งวาบหายเข้าไปในแขนซ้ายของหลิวเล่อเอ๋อในพริบตา หลิวเล่อเอ๋อจึงรู้สึกโล่งใจแต่ใบหน้าของนางก็ซีดขาวราวกับกระดาษร่างส่ายโอนเอ็นไปมา 2-3 ครั้งยืนโซเซไม่ค่อยมั่นคงเท่าใดนัก หลังจากหยิบโอสถปราณออกมากลืนกินอย่างรวดเร็วใบหน้าของหลิวเล่อเอ๋อก็กลับมามีเลือดฝาดเล็กน้อย ในตอนนี้เองพลันเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นอย่างกระทันหัน ห้วงอากาศเหนือศีรษะของหลิวเล่อเอ๋อพลันเกิดการผันผวนทันใดนั้นกรงเล็บปีศาจสีดำพลันปรากฏขึ้นกลางอากาศและคว้าจับลงมากระทันหัน ก่อนที่มันจะตกลงมาจริงๆมวลอากาศที่ด้านล่างพลันเกิดคลื่นผันผวนที่มองไม่เห็นแรงกดดันทางปราณวิญญาณที่มองไม่เห็นพลันกดลงมาบนร่างของหลิวเล่อเอ๋อโดยตรง ม่านแสงไหมขาวที่คุ้มครองกายอยู่เริ่มไม่เสถียรภายใต้แรงกดดันทางปราณวิญญาณนี้ในที่สุดมันก็พังทลายลง หลิวเล่อเอ๋อใบหน้าซีดขาวด้วยความตกใจคิดเร่งเร้าพลังปราณของตนเองขึ้นมาเพื่อร่ายเวทหลบหนีไปอย่างเร่งด่วน แต่เสี้ยวเวลาต่อมานางรู้สึกเพียงว่าทั่วทั้งร่างแข็งขึงตึงแน่นไปหมดไม่ต้องพูดถึงการร่ายเวทแม้แต่ขยับนิ้วก็ยังไม่สามารถทำได้ทำได้เพียงมองดูแสงสีดำที่ลอยพุ่งออกมาจากฝ่ามือของกรงเล็บปีศาจกลายสภาพเป็นตาข่ายสีดำขนาดใหญ่รวบมัดร่างของนางไว้ กรงเล็บปีศาจเปล่งแสงขึ้นวาบหนึ่งจากนั้นก็เลือนหายไปในห้วงอากาศ ทันใดนั้นกลางอากาศที่อยู่ห่างไปไม่ไกลนักบุรุษชราผมขาวเคราดำรูปร่างผอมแห้งสวมใส่ชุดคลุมสีดำพลันปรากฏตัวขึ้นอย่างเงียบเชียบไร้ซุ้มเสียง จบตอนที่48